ครับ องค์กรเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพชายแดนใต้นี่เราก็เคลื่อนงานมาสิบกว่าปีเนาะ ในมิติของการปกป้องสิทธิพี่น้องคนไทยพุทธเป็นหลักนะครับเพราะว่าเหตุผลง่ายๆก็คือจริงๆแล้วนักปกป้องสิทธิ์ของพี่น้องมุสลิมเนี่ยเยอะมากนะเยอะมาก นักปกป้องสิทธิพี่น้องคนไทยพุทธยังไม่มีนะครับก็เลยเลือกที่จะมาทำปกป้องสิทธิพี่น้องคนไทยพุทธในพื้นที่จริงๆมันมีทุกมิติเนาะไม่ว่าในเรื่องของการเรียนการมีงานทำเป็นต้นนะครับ สิทธินี้ไม่ใช่ถูกละเมิดโดยพี่น้องมุสลิมเนาะแต่เป็นสิทธิที่
อืม
ถูกละเมิดโดยรัฐนะครับไม่ว่าในเรื่องของระบบการเรียนไม่ว่าในเรื่องของการมีงานทำในเรื่องของการแสดงออกแสดงความคิดเห็นภายในพื้นที่นะครับ ที่ผ่านมาก็มีการรวบรวมข้อเสนอของพี่น้องคนไทยพุทธ มาโดยตลอดนะสิบกว่าปีนี้เราทำแทบทุกปีนะครับล่าสุดก็สิบสองเวทีพี่น้องคนไทยพุทธในพื้นที่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ พี่น้องคนไทยพุทธเริ่ม เริ่มสนใจที่จะเรียนรู้ภาษามลายู นะครับแต่ ก็ยังมียังมีแววของความกังวล ก็คือ อยากให้คนไทยเป็นคนสอน ให้คนพุทธเป็นคนสอน ไม่ยัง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 ไม่อยากให้พี่น้องมุสลิมสอนเพราะเนื่องด้วยความไม่สบายใจเนาะตอนนี้ก็เลยคิดว่าโครงการต่อไปก็น่าจะให้คนสยาม เข้ามาสอนเพราะว่าคนสยามก็เข้าออกเข้าออกกันอยู่แล้ว ก็ให้คนสยามมาสอน ด้วยมิติของ การทำนุบำรุงไว้ซึ่ง ภาษาถิ่น ของคนเจเหด้วย
อืม
เมื่อเด็กเข้ามาเรียนในวัดเด็กก็พูดเจเหด้วยอะไรด้วยกับกับคนสอนกับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้ภาษามลายูไปด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่า
อืม
พี่น้องคนไทยพุทธจะอยู่ยังไงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าไม่เรียนรู้ในเรื่องของภาษา นะครับภาษามลายูภาษาอังกฤษมีความจำเป็นครับครับผม